มีกรรมดี อยู่สามประการที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล ทำไมเขาถึงลงไปแช่น้ำ ในอากาศเย็นแบบนี้เนี่ย
พราหมณ์ท่านนี้ลงไปอาบน้ำในตอนเช้า ตอนที่เขาลงไปอาบน้ำพอดีกับขาของเขา ไปเหยียบกบจนเละเข้า เขาก็เลยคิดว่าเขาทำบาปอันใหญ่หลวง ตอนนี้เขาก็เลยล้างบาปด้วยการแช่น้ำหนึ่งร้อยแปดครั้ง
ฟังนะ ท่านตัวสั่นด้วยความหนาวแล้วหากทำแบบนี้ท่านจะป่วยเอาได้นะ
ท่านมุนี ข้าได้ทำบาป ร้ายแรงเอาไว้ แม่น้ำนี้เป็นสาขาของคงคา บาปของข้านั้น จะถูกชำระล้างออกไปได้
หากท่านล้างบาปของตนได้ ด้วยการลงแช่น้ำแล้วท่านจะมีมลทินจากการเอาขาเหยียบกบที่อยู่ในน้ำได้ยังไงกันเล่า หากท่านคิดว่าการแช่ในแม่น้ำจะช่วยชำระล้างบาปได้ งั้นสัตว์ที่อยู่ในแม่น้ำนี้ ปลาเต่า งูกบ ก็ต้องพากันหลุดพ้นหมดแล้วล่ะสิ
ท่านพูดได้ถูกต้องแล้ว
การแช่น้ำในแม่น้ำน่ะล้างบาปไม่ได้หรอก การจะล้างบาปท่านจะต้อง ปลุกจิตสำนึกให้ตื่น
ผู้ที่อธิบายความจริงให้เข้าใจได้ง่ายย่อมเป็นคนพิเศษแน่แท้ มหาบุรุษ ข้าทำตามกฎต่างๆอย่างมืดบอดมานานแล้ว แต่ท่าน ท่านช่วยเปิดตาของข้า
จงอย่าเชื่อในทุกสิ่งที่ ถูกเขียนเอาไว้ ทุกสิ่งที่ถูกสอนมา หรือถูกกล่าวย้ำมานาน จงตั้งข้อสงสัย จงเป็นตะเกียงให้กับตัวเอง
ท่านคือผู้ประเสริฐโดยแท้
ทุกคนมาหาท่าน พร้อมปัญหา และพร้อมความเศร้า แต่ท่านไม่เคยเหนื่อย ที่ต้องช่วยพวกเขา
ถ้าหากว่าท่านนั้น รักตัวเองจริงๆแล้วล่ะก็ ท่านจะไม่เห็นความเศร้าของคนอื่นเลย
พุทธะ ข้าเจอคนฉลาดมามากมายแต่ว่าไม่มีใครเหมือนท่าน
อชาตศัตรู ไม่ว่าจะอ่านตำรามากแค่ไหน หรือว่าจะจำสิ่งต่างๆได้มากแค่ไหน หากมันไม่สำคัญสำหรับชีวิตแล้ว มันก็เหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าทางท่านจะมีปัญหาสินะอาชาติศัตรู
พุทธะ ท่านอ่านใจข้าได้แท้ๆ ราชครูแห่งมคธทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อบ้านเมือง การทำนายของเขาสำคัญต่อมคธ แต่ว่า
ท่านกลายเป็นผู้ติดตามข้า ทำให้เขาไม่พอใจ
ใช่แล้ว เขาคิดเห็นแตกต่างกัน มีรอยร้าว ระหว่างข้ากับราชครูและพวกพราหมณ์ ในมคธ หากรอยร้าวเพิ่มมากขึ้น ชาวเมืองมคธจะต้องเป็นผู้เดือดร้อน กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง
ถ้าหากว่าท่านมีศรัทธา อยากที่จะรักษา รอยร้าวนี้ ข้าก็มีทางแก้ไขให้อาชาติศัตรู
โปรดชี้แนะด้วย
ข้อแรก ให้ทุกฝ่าย มานั่งเผชิญหน้ากัน และพูดปัญหาที่ค้างค้าง ออกมาให้หมด ข้อสอง จำจุดเริ่มต้นของรอยร้าวไว้ และทั้งสองฝ่าย ควรจะนึกถึงเหตุผล ที่จะสมานรอยร้าวนั้น และพูดจากันอย่างสงบ ข้อสาม ใช้ใจ ของท่านนั้น หาหนทางแก้ปัญหา ข้อสี่ หากว่าท่านทำพลาด จงยอมรับ ในความผิดนั้น และให้อภัยตัวเอง การยอมรับความผิดนั้น มันคือก้าวแรกของการที่จะ เข้าใจผู้อื่นได้
ท่านพูดถูกพุทธ
ข้อห้า ทุกคนควรจะเห็นด้วย กับการตัดสินใจทุกอย่าง ต้องอ่านออกมา สามหนต่อหน้าทุกคน หากไม่มีใครยกมือคัดค้านก็ให้ถือว่าการตัดสินนั้นเป็นการตัดสินขั้นเด็ดขาด ข้อหก ทั้งสองฝ่ายควรจะ ยอมรับข้อตกลง ที่เห็นชอบแล้ว และจากนั้นก็เป็นมิตรกัน ข้อเจ็ด สมัยที่พวกชาวนา มีปัญหากันเอง ในกรุงกบิลพัสดุ์นั้น ชาวนาที่แก่ที่สุด ที่ทุกคนนับถือบอกว่าจงหยุดมัน ฝังปัญหานั้นไปซะ เลิกคิดถึงมัน ทิ้งมันไว้ข้างหลัง นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะอาชาติศัตรู มันจะทำให้ ไฟนั้นสงบลง และมันจะเป็นการสร้าง หนทางสู่ความสงบยังไงล่ะ นี่คือตัวอย่างของการหันหน้าเข้าหากัน
พุทธะ ท่านจะนำความสงบ มาสู่โลกนี้อย่างแน่นอน เมื่อไหร่ที่ความดีงามมัวหมอง เมื่อไหร่ที่มีรอยแยกระหว่าง คนสองกลุ่ม วิธีของท่าน จะขจัดปัญหาทุกอย่าง วิธีของท่าน นำไปใช้ได้จริง และดีที่สุด พุทธะ คำถามของราชครูมีเหตุผล หากผู้ปกป้องกลับวางอาวุธลง แล้วใครจะปกป้องคนบริสุทธิ์ ฝ่ายตรงข้ามของข้ายกประเด็นนี้ขึ้น แล้ววางอุบายใหม่ มีการโต้เถียงว่าภิกษุมีอิทธิพลกับทหาร และพร่ำสอนศาสนาให้พวกเขา พุทธะ ความกังวลของข้ามันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆข้าเป็นเจ้าเมืองแท้ๆ แต่ข้าภาวนาไม่ให้เจ้าเมืองอื่นๆลงโทษภิกษุผู้บริสุทธิ์ ท่านจะต้องแก้ไขปัญหานี้พุทธะ
ไม่ต้องห่วงอาชาติศัตรู เราไม่ได้ตั้งใจให้ทหารเอาคำสอนเรื่องละความรุนแรงไปใช้ และละทิ้งหน้าที่ของตน ละทิ้งบ้านเมือง ละทิ้งชาวบ้านละทิ้งราชาของเขาแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง งั้นจากนี้ต่อไป ข้าจะประกาศกฎเกณฑ์ ในการเทศเสียใหม่ ว่าห้ามภิกษุทั้งหลาย พร่ำสอนศาสนาให้กับทหาร อานนท์ จงนำความนี้ไปแจ้งให้ทุกกลุ่มรู้ด้วย
พุทธะ ข้าเข้าใจเรื่องไม่ใช้ความรุนแรง แต่ก็มีคำถามอยู่ในใจมากมาย
จงพูดมาเถิดอชาตศัตรู
หน้าที่ของราชาแม่ทัพและทหารคือทำสงคราม กับอริราชศัตรู ทำให้ชาวเมืองอยู่ในกฎ และระเบียบ ท่านพูดถึงความนอบน้อม ไม่ใช้ความรุนแรง พูดถึงการช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก แล้วท่านจะยอมให้ข้าลงโทษคนผิดเหรอ การทำสงครามเพื่อปกป้องบ้านเมืองปกป้องครอบครัวมันถูกต้องหรือเปล่า
มันเคยเกิดขึ้นแล้วอชาตศัตรู มีงูพิษ ตัวหนึ่งในหมู่บ้านหนึ่ง และเจ้างูตัวนั้นมันกัด ชาวบ้านหลายคนจนล้มตายไป ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว เด็กๆไม่กล้าออกไปเล่นนอกบ้าน ตรงใกล้ๆต้นไม้ที่งูขดอยู่ ต่อมานั้น มีภิกษุรูปหนึ่งผ่านไปทางนั้น นั่งลงพักใต้ร่มเงาไม้ของต้นไม้ต้นนั้น งูจึงออกมาฉกเขา พอเห็นภิกษุ ไม่ทุรนทุรายอะไร งูจึงประหลาดใจ ภิกษุบอกงูว่า ตอนที่เจ้ากัดคน ตอนที่เจ้าทำร้ายคนเหล่านั้นน่ะ พวกเขาต้องเจ็บปวดมาก บางคนถึงกับต้องเสียชีวิต งูซึ่งบำเพ็ญตบะมาตลอด มันตัดสินใจ ที่จะไม่ทำร้ายใคร และไม่กัดใครอีก เมื่อเห็นงูทำเช่นนั้น ชาวบ้านจึงค่อยๆลดความกลัว พวกเขาหยอกเย้ามัน เด็กๆเล่นกับมันเหยียบหางมันบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยทำร้ายใคร มันหิว อ่อนแอลงเพราะความเจ็บปวด ตอนกลางคืน มันต้องกลืนกินก้อนกรวด ตอนกลางวัน มันต้องโดนผู้คนทำร้าย งูตัวนั้น มีบาดแผลบาดเจ็บมากมาย เพราะชาวบ้านทำกับมันเหมือนมันเป็นเชือก วันหนึ่ง ภิกษุรูปเดิมเดินทางผ่านมาอีก พอเห็นสภาพของงูตัวนั้นแล้ว เขาก็เสียใจมาก ระหว่างที่รักษางูเขาก็ถามมันว่า ทำไมเจ้าถึงได้เป็นแบบนี้ งูตอบเขาว่า เพราะข้าได้ตระหนักรู้ และหยุดฉกกัดผู้คน ภิกษุหัวเราะ และได้พูดว่า ข้าห้ามเจ้ากัดคนก็จริง แต่ทำไมเจ้าถึงต้องเปลี่ยนธรรมชาติของตัวเองด้วย ทำไมเจ้าหยุดขู่ฟ่อฟ่อ อะไรที่มากไป ถึงไม่ใช่ความรุนแรง มันก็กลายเป็นความรุนแรงได้ คนเลวควรจะกลัวท่าน ควรถูกลงโทษจากความผิดที่ก่อ แต่จำไว้ว่า ศาลไม่ควรลงโทษ ด้วยความคิดเกลียดชังส่วนตัว และคนผิด ควรที่จะถูกลงโทษ เพราะความผิดที่เขาก่อไว้เท่านั้น
หากความโกรธ โลภ ความริษยามาบังตา ข้าคงให้ความยุติธรรมไม่ได้
เอาชนะความชั่วด้วยความดี หากความชั่ว อยู่เหนือความดีเมื่อไหร่ มนุษยชาติจะต้องสิ้นสูญ หากท่านต้องทำสงคราม เพื่อที่จะกำจัดความชั่ว ถ้างั้นก็จงทำเถิด แต่อย่าทำสงคราม เพียงเพราะตัวท่านเอง หากว่าท่านต้องทำให้ทำเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
พุทธะ คำสอนที่ปราดเปรื่องของท่าน คลายความมืดมน ในใจของข้าไปจนสิ้น ท่านทำให้ข้ารู้แจ้ง ข้าโชคดีที่ท่าน เข้ามาในชีวิตข้า